โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว
เอาละครับกลับเข้าสู่ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สองนะครับในรอบ semi final นั่นเอง เพื่อค้นหาวงดนตรีที่จะได้เป็นตัวแทนของภาคใต้ผ่านเข้าไปสู่รอบ final นะครับผ่านไปแล้วแค่วงเดียวเท่านั้นยังเหลืออีกสามวงครับ วงต่อมาวงคำแสดบานครับเขาจะมาในบทเพลงของพี่ๆวงคาราบาวในดนตรีแบบพื้นบ้านผสมผสานมันจะเป็นยังไงนะครับเราไปดู วี ที อาร์ บรรยากาศการเวิร์กช็อปของพวกเขากับพี่ๆวงคาราบาวก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงคำแสนบานจากโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์จังหวัดสตูลนะคะ เป็นตัวแทนภาคใต้ค่ะ ตอนแรกมันมันเกือบจะหมดหวังแล้วนะคะ แต่ว่าพอ พอมันได้มาเก้าคะแนนรู้สึกแบบ มันไม่มีอะไรดีกว่านั้นแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะดีใจ
เราจะสื่อความเป็นปักใต้บ้านเราให้มันออกไปสู่ทั่วประเทศครับให้ทุกคนได้ ได้เห็นความเป็นใต้จริงๆครับว่ามันเป็นยังไงครับ
แล้วก็หนูอยากให้เครื่องดนตรีใต้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นปี่อะไรเงี้ยแล้วก็รูปรูปแบบของโนราอะไรเงี้ยค่ะหนูอยากให้เป็นในสากลสามารถเล่นกับไปทางสากลได้ค่ะ
Arrangement ที่น้องๆทำกันเนี่ย มันมันเกือบจะดีอ่ะ ไม่บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องโชว์ เครื่องดนตรีอะไรมากมายที่เพราะเครื่องที่เล่นกันอยู่เนี่ยก็ดีอยู่แล้วแล้วก็ปี่ตัวนี้ก็หาตรงจังหวะที่มันดีๆแล้วก็เป่ามัน ทีเดียวก็น่าจะโอเค
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวสตูล แล้วก็ชาวปากใต้แล้วก็ มิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศไทยนะครับให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับคำแซดบานครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าตอนนี้ทุกคนในสตูพร้อมอยู่แล้วนะครับพบกับพวกเขาเลยวงคำแสดบาน
บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเล็กและงุ้มเดอเดอดาดา รูปร่างแม่ไม่โสภาจิตใจล่ำฟ้าดังสมยาบัวลอยเป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว้าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหาอยู่ยามมารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการยังดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจคับพองกล้าหาญอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานะทำตน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนรวมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปลผ้าใบ ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้แสงตะเกียงริบหรี่ที่บ้านไร่ปลายดอยไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงาหงอยคอยเข้าปกคลุม Sex solo! Guitar solo!
ว่าอ้อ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  ว่าบัวลอย
โลกนี้ไม่สมประกอบพอบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
ว่าอ้อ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 
โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวลุกพ้นละคนชื่อบัวลอย
บัวลอย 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 บัวลอยเจ้าเพื่อนยา ทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย
คำแสดบานนะครับเชิญน้องๆทุกคนนะครับกลางเวทีเลยครับ กรรมการคนแรกนะครับผมขอคอมเมนต์หน่อยครับเชิญครูอ้วนครับ
ประทับใจเนาะ ประทับใจตั้งแต่เสื้อผ้า ในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยบางที คือ คือการแสดงเนี่ยมันจะต้องมีการลงทุนน่ะคนดูมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนสำคัญนะเขาลงทุนมาให้เราดูพอคุณนำเสนอของ pattern ของการแสดงออกมาที่มายืนอยู่แล้วก็แสดงความอาลัยนะคะแสดงความเคารพด้วยการตั้งแต่เปิดฉากตั้งแต่ช่วง intro เลยเนี่ยแล้วพอคุณเริ่มร้องขึ้นมาปั๊บเนี่ย เนื้อร้องมันก็จะซาบซึมเข้าไปในเสื้อผ้าของคุณเลยอะ ซึ่งมันได้อารมณ์ถึงขนาดกับขนลุกกันเลยทีเดียวตั้งแต่เริ่มต้น
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ผู้ชมเห็นด้วยอีกแล้วดีใจด้วยนะคะ ชอบอ่ะดูเป็น
โอเคครับขอบคุณครูอ้วนนะครับ จะไม่เกี่ยวครับ
ครับก็เห็นจากการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของพวกเราจากคราวที่แล้วเยอะมากอีกวงหนึ่งนะครับ มีการเตรียมตัวทำได้ดี แต่สิ่งที่ การเรียบเรียงของเราเนี่ยบางทีมันมันอาจจะ arrange ที่มันเยอะไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในขณะที่สมาธิของเราเนี่ยกำลังเล่นดนตรี โดยเฉพาะนักร้องเนี่ยร้องร้องไปเนี่ยอารมณ์จะหลุดเพราะว่าต้องนึก นึกถึงการเปลี่ยนแปลงของ arrange ไว้อยู่บ่อยๆ อันนี้เป็นจุดที่ บางครั้งเยอะไปนิดหนึ่งมันทำให้เราพะวง เพราะฉะนั้นด้วยเวลาอันสั้น ถ้ามีโอกาสนะครับ ให้มันพอเหมาะพอดี ทุกอย่าง perfect มาก โชคดีครับ
ขอบคุณพี่เขียวนะครับ เชิญพี่แมวครับ
เฉิดฉายกันมากดูแล้วแบบว่าสดใสร่าเริงดูดูแล้วแบบแปลกหูแปลกตา ผมว่าคุณตั้ง mindset ไว้ถูกต้องแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่คุณจะต้องระวังในเรื่องของความแม่นยำอะไรบางอย่าง ทรัมเป็ตที่เป่าขึ้นมาตอนแรกๆเนี่ยคือมันเป็นจุดสนใจมากนะครับ เป่าแบบพลาดนิดนึง หรือว่าโน้ตที่มัน กระเด้งไปกระเด้งมาเนี่ยมันมันรู้สึกได้ แต่ยังไงก็ตามเรื่องของอารมณ์เพลงอันนี้คุณทำให้เราคล้อยตามได้ มันมีช่วงที่โหม มันมีช่วงที่ dynamic ผ่อนหนักผ่อนเบาอะไรตรงนี้ได้ยินชัดเจนแต่เรื่องของการเรียบเรียงผมถือว่า สำหรับผมโอเคเลยทีเดียว ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณพี่แมวนะครับ และขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอให้น้องๆโชคดีนะครับ หวังว่าจะเจอกันในรอบต่อไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าคำแสดบานจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final หรือเปล่านะครับ เราจะทำการประกาศผลท้ายรายการเลยนะครับ พักสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับอีก สอง วง เอส วาย พี และ The Black Sheep นะครับ ใน Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่ สอง ในรอบ Semi Final ครับ